สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์
รอบรั้วเกษตรนนท์ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร
ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม
วันนี้เราถืออะไรคะอยู่ในมือ
วันนี้ค่ะ เราพาทุกท่านมารู้จักเอ่ออินทผลัมนะคะ วันนี้อินทผลัมที่เราเอามาก็คือเป็นอินทผลัมกินสดนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็จะอุดมไปด้วยเอ่อธาตุอาหารนะคะ แล้วก็มีปริมาณเส้นใยสูง คอเลสเตอรอลต่ำนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำตาลที่มีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานอินทผลัมได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานนะคะ กิจกรรมเปิดชมชิมอินทผลัมนนทบุรีนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอบางใหญ่ค่ะ หรือว่าสวนปามี เก้าสิบแปด อำเภอบางใหญ่นะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะว่าภายในงานเนี่ยจะมีสินค้าดีๆ สินค้าเด็ดอะไรนะคะ ไปไปชมกันเลยค่ะ
ดอกเตอร์สุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเปิดชมชิมผลผลิตอินทผลัมนนทบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตอินทผลัมและผลไม้ของจังหวัดนนทบุรี ณ ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอบางใหญ่ สวนปามี เก้าสิบแปด ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายวิทยา ชพานนท์ นายอำเภอบางใหญ่ หัวหน้าส่วนราชการ ประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี เกษตรจังหวัดนนทบุรี ประธานศูนย์เรียนรู้ พร้อมด้วยสื่อมวลชนและเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมงาน นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี กล่าวว่า จังหวัดนนทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพ และมีราคาสูงหลายชนิด นอกจากทุเรียนนนท์แล้วยังมีกระท้อนหอบางกลาง ผลไม้อื่นๆ ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศ โดยจังหวัดนนทบุรีได้มีนโยบายยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรให้มีความปลอดภัย มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ภายใต้แบรนด์นนทบุรีการันตี ซึ่งอินทผลัมเป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรที่ได้รับมาตรฐานดังกล่าว ถึงแม้อินทผลัมจะมีพื้นที่ปลูกในจังหวัดไม่มาก แต่มีมูลค่าการจำหน่ายสูง สามารถจำหน่ายได้ทั้งผลสดและต้นพันธุ์ สำหรับการจำหน่ายผลสด สร้างรายได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยราคาขายผลผลิตเฉลี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ ถือว่าทำรายได้สูงให้แก่เกษตรกรที่ปลูกอย่างต่อเนื่อง สำหรับสวนปามีได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนนทบุรี สำหรับผู้ที่สนใจสามารถท่องเที่ยวและชิมอินทผลัม รวมทั้งเรียนรู้วิธีการปลูกอินทผลัม สามารถนำไปสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้